สองดอก ใครจะไปคิดล่ะนี่ นี่เพื่อนๆดูดิ มาจ้ะ นี่ดอกนี้ อุ้ยดอกอวบมากเลยจ้ะ อุ้ย สมบูรณ์มากเลยดอกนี้ นี่ดอกจ้ะ แบบนี้แหละที่เราต้องการ เห็ดนี้เหมือนจะนอนเลื้อยแล้วจ้ะ นี่ สี่ดอกเลยตรงนี้ มีไหมจ้า นี่ สวยงามสวยงาม มามองหาก่อนนู่นอีกสองดอกเพื่อนๆโน่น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 ไกลๆโน่นอีกดอกหนึ่ง มาเลยมาเลยมาเลยแอบออกเงียบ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 เลยนั่นอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาใจเย็นๆใจเย็นๆจ้ะเก็บอยู่แต่ฝั่งนี้จ้ะ เราไม่กล้าไปฝั่งนู้น เดี๋ยวไปล้างน้ำ นี่ก็ ขี้ดินเยอะเลยจ้ะ ถ้าไปมันไปเลอะดอกอื่นด้วยนะนี่รากเขา ก็ตัดทิ้งไว้ในป่าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เกิดขึ้นใหม่ นี่จ้ะ ดอกใหญ่อยู่ นี่ว่าไปนี่ได้เยอะอยู่นะจ้ะเห็นอยู่แป๊บๆแป๊บๆอุ้ยดอกนี้เปื่อยแล้วนี่เพื่อนๆดูเจอปุ๊บก็เปื่อยแล้วเสียดายจัง นี่ดอกนี้น่าจะหลุดสายตา อุ้ยหลายดอกอยู่จ้าหลุดสายตาหลายดอกอยู่จ้าทุกคน นี่จ้า เดี๋ยวยังไม่ตัดตอนนี้นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปรวมใกล้ๆกันก่อน เห็นอีกสองดอกจ้า อีกสามดอกเลยเลยจ้ะ นี่จ้ะ ฝนจะลงจ้ะอาทิตย์หน้าเนี่ยทั้งอาทิตย์เลยแล้วเราก็ว่าเห็ดผึ้งหวานก็จะวายแล้วจ้ะ ถ้าฝนลงเขาก็เน่าตัวมากเลย ไปเถอะไปด้วยกัน นี่ โอ้โหเพื่อนๆ หนำใจเลยจ้ะแอบอยู่จ้ะเอาไปอบ จ้านะเอาไปอบนะ ทั้งหมดเนี่ย อบด้วยต้มด้วยจ้ะ ก็แจกเขาบ้างจ้ะ นี่ ถ้าฝนมานี่เน่าหมดเลยจ้ะในเห็ดเนี่ย เสียงสนามยิงปืนเนาะมันอยู่อีกเมืองหนึ่งแต่ว่า ความดังอะมันมาถึงกันจ้ะ เกือบเสียแล้วอะเขาจะไปอะ เห็ดอะ เราจะไม่ตัดหมดเนาะ เดี๋ยวไม่มีเวลา มันจะมืดเพราะนี่มันมืดมืดเพราะว่าไม่มีแสงเลยจ้ะวันนี้ฝนตั้งเขาจะลงจ้ะเมื่อกี้มาฝนก็ตกปล่อยๆ คุยไปเรื่อยๆเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปเก็บเห็ดหมดแล้วก็พอดีแหละเราได้กลับไทยพอดีเลยเราว่าเราก็โชคดีนะเราได้เก็บเห็ดผึ้งหวานก่อนกลับไทยนะ เพราะปีที่แล้วผึ้งหวานออกเดือนกันยานะคะแถวที่เราอยู่นะ ที่อื่นไม่ต้องห่วงแล้วจ้ะ ผู้ชมมาชมเยอะๆนะคะมาให้กำลังใจ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ <laughs> อันนี้อบจ้ะอบ เนี่ยอบ ขาเนี่ยอบดีเลยจ้ะ นี่ เพื่อนๆบอกทำความสะอาดแล้วน่ากิน <laughs> มือเราก็กดโทรศัพท์ไม่ค่อยติดเลย นี่จ้ะดอกตะมุตะมิจ้ะทุกคน นี่ พรุ่งนี้เราไม่ได้เก็บนะ เราจะเข้าเมืองจะไปหาซื้อของฝาก ของใช้ด้วยจ้ะไม่ได้เข้าเมืองเลยไปใช้เงินหน่อย อันนี้เขาผอมๆนะ ถ้าไม่มีนะเสร็จเราเหมือนกันจ้ะ อันนี้พอมีก็เลยเอาอวบๆก่อนนะคะ ไม่ได้มานี่ ดูเห็ดดิ <laughs> เขาคงหลุดกันแหละคนที่มาประจำนะ เรา นี่เพื่อนๆดอกหนึ่งมันจะใช้ได้ไหมดูดิ โอ้นี่เสียดายจังเลยไม่ได้แล้วอะเพื่อนๆมา นี่ดอกหนึ่งรอเรา เพื่อนดูเลยเขารอเรา นี่จ้า ถ้าป่าอย่างเงี้ยจะยังไม่เน่าแต่ถ้าฝนลงมานี่ก็ไม่รอดเลยจ้ะ งาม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 จ้ะงามงามยังงามอยู่จ้ะ จ้ะมาเก็บ ตามหลังก็พอได้อยู่นะหลงสายตาเขานั่นแหละ นี่มันจะใช้ได้ไหมดอกนี้ ยุงกัดยุงมันจ้องที่หน้าเพราะว่าเราฉีดยากันยุงที่หน้าไม่ได้นะ ดอกน้อยมาดูเห็ดดิ
เอาไปต้ม
นี่ขนาดฝนยังไม่ลงนะเนี่ยถ้าลงนะไม่เหลือแล้วจ้ะ เพราะว่ามีคนมาเก็บแล้วเนาะเราก็มาเก็บตามหลังเขาก็เอาเข้าที่ได้จ้ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเลาะเก็บที่หลงๆก่อนเนาะนี่จ้ะ นี่หลง หลง ขี้ดินเอาออกไป จ้ะอันนี้มันเป็นเหมือนเชื้อรา เหลืองๆอะจ้ะ แล้วเขาลามไวด้วยนะ เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนาะ นี่มีตาด้วยจ้ะ ก็มีรอยคนมาเก็บเยอะแล้วจ้ะแล้วก็มีเห็ดเปื่อยด้วยมันใช่เห็ดผึ้งหวานไม่ใช่นะ เพื่อนมาดู นี่จ้ะ นี่ ได้อยู่นี่ มาจ้ะ อุ้ยดอกใหญ่อยู่นะนี่ ทำเล่นปะเนี่ย ดอกก็ใหญ่จ้ะ เพื่อน มันน่าจะหลง เพราะดอกขนาดนี้เขาต้องเห็นแหละแต่เขาหลง จ้ะ เหลือง มันมีเชื้อแล้วอะ เนี่ยดูดิ เชื้อขึ้นมาด้านนี้เลย นี่แงะออกไปแล้ว นี่ก็เอาขี้ดินออกเลย มันเริ่มนิ่มแล้วเนาะ เริ่มจับไม่ได้แล้วนะ นี่จ้ะเพื่อนๆอาจจะหลงสายตานะในความคิดเรา นี่จ้ะ หลงแล้วจ้ะ มา มีอีกไหมเอ่ย โอ้ดูดิเห็ดเริ่มไปจริงๆ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มาให้กำลังใจตลอดเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ด้วยจ้า เพื่อนนี่เห็ดนี่เป็นเห็ด เราเอาไปทอดไข่หน่อยนะโอ้ดูดิแตกเลย เห็ดทัดอยู่จ้ะขึ้นแล้วจ้ะ รอยเขาเหยียบเขาไม่เห็นแน่เลย น่าจะลองเอาไปเจียวไข่กิน ก่อนกลับไทยได้กินสักหน่อย นู้นกำลังขึ้นเยอะแยะเลยนะ ขึ้นเยอะเลยเดินต้องระวังเลยทีนี้ นี่จ้ะ มาจ้ะเราเห็นเห็ดผึ้งอ่ะนี่จ้ะ นี่จ้ะได้อยู่ได้อยู่ดอกนี้ นี่จ้ะ เขาอ้วนอยู่ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานเหมือนกันแต่ว่าใหญ่ เกินกินละ มีหนอนแล้ว เอาออกไปก่อนแม่แบกไปบ้านนะ โอเคเลย ใช้ได้เลยจ้ะนี่ เพื่อนดูเห็ดผึ้งหวานดอกนี้นี่ <laughs> เขาคงหลุดจ้ะ หลุดแล้ว เป็นของเรา นี่จ้ะเพื่อน งามมากเลยดอกนี้ ฝนตกพรำๆแล้วจ้ะ แต่ตกไม่แรง โอ้ตัดยังไงไม่เห็นในกล้องเลย <laughs> ได้อยู่นะนี่อันนี้เหลืองๆออกนี่ก็เหลือง จ้ะ รอยตัดเต็มเลย ถ้าเขาไม่มาตัดเราก็เอากลับไปไม่ไหวอยู่ดีเลยมันเยอะนะ คิดบอก <laughs> เห็ดผึ้งหวานเริ่มแก่แล้วจ้ะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรจ้ะ อันนั้นน่าจะเป็นเห็ดไข่นะ สีเขียวอะจ้ะมันก็มีเห็ดไข่ที่เป็นเห็ดพิษเห็ดกินได้เนาะเราก็ไม่เคยเก็บอาจารย์เราแยกไม่เป็น เขาคงได้ดอกแบบนี้กันนะเนี่ยจ้ะเพราะว่า รอยตัดเยอะมากเลย อย่างดีนะมันหลงใส่ตาบ้าง เดี๋ยวดิ จ้ะ ฝนตกนิดๆจ้ะแต่อากาศยังร้อนอยู่ ร้อนแบบว่าอบอ้าวอ่ะ คิดหวังว่ามารอบหน้าจะยังได้เก็บบ้างนะเพราะว่ามันก็วายเยอะอันนี้เขาคงหลุดจ้ะ นี่ งามอยู่จ้ะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจไม่ใช่ เขาไม่ใช่อันนี้เขาไม่ใช่ ได้ยินเสียงฝนไหมคะฝนตกแล้ว นี่จ้ะ พอได้อยู่นะนี่ นี่มันใช่นะเพื่อนๆนี่ โอ้โหเนี่ยเขาเปื่อยแล้วจ้ะดอกตะมูตะมีดอกหนึ่งอันนี้เอาเลยค่ะนี่ ดูสิเพื่อนๆ นี่อร่อย อร่อยอร่อยดอกนี้น่าสนใจเดี๋ยวเอาไปอีกดอก เอาใส่ แต่ไม่รู้ว่าดอกนี้ใช้ได้ไหมเนี่ยดอกนี้น่าจะใช้ได้นะเอาไปอบ ส่วนดอกนี้เอา ขาวก็ดีนะไหนดูดิ เขาดีตลอดไหม ขาดีทีเดียวเอาไปอบได้แต่ว่าเราจะเอาดอกไป แช่แข็งไปอ่ะเอาแค่นี้เลยจ้ะ เอาเท่าที่ไปได้นะจ๊ะ เพราะเราก็ตั้งใจอยากเอาไปเหมือนกันจ้ะ แต่เห็นน้องคนนี้เขาขยันมากเลยก็เอาไปเผื่อด้วยดีกว่า เห็นดอกนี้แปลกดีนะเป็นดาวเลย <laughs> ไปอันนี้เอาไปเดี๋ยวเอาไปใส่ถุงอ่ะ เพื่อนเห็นไหมนี่โอ้ยมีดอกหนึ่งเพื่อนๆโอ้ยหลายดอกอยู่จ้ะ พอได้อยู่พอได้ชื่นใจอยู่จ้า เพื่อนๆมา ค่อยๆถอนของดีมีน้อยแล้ว นี่จ้ะเพื่อนๆสวย เดี๋ยววางไว้ก่อนวางไว้ก่อนจะวางไว้ก่อนไปเอาดอกอื่นอีก เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน โผล่หัวขึ้นมานี่ นี่จ้า นี่ นานๆจะเจอแบบนี้เพราะว่าไม่ได้เจออีกเลยมันไม่ค่อยมีแล้วจ้า มีอีกไหมจ้า เราก็มองถอนไปก็มองไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้นี่อีกสองดอกเพื่อนๆ <laughs> ดีใจเลย มันหลบสายตาคน นะเธอเขาคงได้ดอกแบบนี้ไปกันแหละ เรามาทีหลังก็เลยเม็ดเจอหลงหลง นี่จ้ะทุกคนเห็ดหลงเห็ดหลง เห็ดหลงจ้า นี่งามเลยนี่ เห็ดหลง มาเห็นไหม มันหลงจริงนะเรายังมองไม่เห็นเลยดอกนี้เราเดินผ่านไปเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เราเดินผ่านไปนะเมื่อกี้เนี่ยดูดิ งามอยู่เลย เหยียบ นี่ เพื่อนดู นี่ สองดอกเลย อยู่ใกล้กันนะดูได้มีอีกไหม นี่เพื่อนๆสีมันเหมือนกับ หญ้ามากเลยนะกับพื้นนี่นะจ๊ะเพื่อนๆดูดินี่ นะ นี่ดอกนึง ดอกนี้เอา หนีความหนาว มาอยู่กับความอบอุ่น นี่สี่ดอกแล้วเดี๋ยวไปเห็นอีกเห็นอีกไปเอาอีกนี่จ้ะ ดอกนึง ดอกนี้เอาจ้ะ นี่ดอกเล็กแต่โอเค นี่จ้ะ เพื่อนนี่ อุ้ย ร่วง โน่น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 อีกดอกไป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 เอาไปเอา นี่จ้าทุกคน คิดว่าจะไม่ได้เห็ดกับเขาซะแล้ว นี่ได้หลายดอกเลยดูดิ เดี๋ยวเห็นอีกดอกไปเอาไปเอาไปเอา นี่อยู่ในพงนี้เลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนะ อยู่ในพงเลยจ้ะ นี่ แอบอยู่ในพง แล้วใครจะเห็นแล้วนี่ นี่ ไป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  เรียกว่าเห็ดหลงเนาะแล้วเห็นอีกเดี๋ยวไปเอาก่อนนะคะ นี่จ้ะทุกคน ได้อยู่ นี่ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวดูอีกนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะเห็ดผึ้ง ตัดดีกว่าไหมแน่นมากเลย เหมือนเขาห่วงรากเขามากเลย เขายึดกับรากไม้อะจ้ะ ถ้าอยู่ในร่องน้ำก็เสียเลยแบบเนี้ย อันนี้แบบหลบๆ นี่จ้ะ งามเลย อีดอกที่เก็บเมื่อกี้นี้ ก็โอเคนะ ได้อยู่จ้ะสองดอกเลย นี่เห็ดผึ้งนะเขาพยายามออกแต่ว่าเราไม่เอา เอามาเราก็ไม่เอาเขาไปอยู่ดีปล่อยให้เขาโตไปอยู่ในนั้น นี่จ้ะหลง สวยงามมากเลยจ้ะ